ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 90 นะครับผมมีรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม พระองค์นี้นะครับ พระฟอร์มใหญ่ล่ำนะครับผม พระอ้วนล่ำจมูกติดตาติดนะครับ ปากนะครับ ปากติดนะครับผมนี่นะครับพระองค์นี้น่าจะถูกล้างมานะครับผม พระองค์นี้น่าจะถูกล้างมา แต่ความสวย ยังคมชัดลึกเลยนะครับผมริ้วจีวรนะครับ ดูริ้วจีวรที่ซอกแขนนะครับ ซอกแขนซอกขานะครับ นี่นะครับ ดูธรรมชาติของพระนะครับ กระแสเนื้อนะครับ เป็นเหลืองอมเขียวนะครับผม พระองค์นี้นะครับล่ำนะครับ ล่ำใหญ่เลยนะครับผม นี่นะครับเนี่ยเห็นผิวมีรอย เป็นเขาเรียกอะไรนะแตกลายมุ้งเลยนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้ใหญ่ล่ำบึกเลยนะครับผม ดูก้นนะครับก้นเดือดนะครับผม ก้นเดือดเป็นธรรมชาติเลยนะครับ พระองค์นี้สวยนะครับ จริงๆแล้วไม่น่าองค์นี้ไม่น่าจะผ่านการใช้งานนะครับ เพราะว่าไม่มีร่องรอยการสึกเลยครับ ดูหน้าแข้งนะครับ ตรงหน้าแข้งขาก็ยังมีคราบขี้เบ้าติดให้เห็นเลยนะครับผม สำหรับองค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับผมใน EP ที่ 90 นี้นะครับผมกับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานี้นะครับผม องค์นี้เลยนะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0897690849 นะครับ หรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม บริการจัดส่งฟรีนะครับผมราคานี้พร้อมส่งเลยนะครับผมส่ง EMS ทั่วไทยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับผมดูด้านข้างนะครับ ดูความใหญ่ล่ำนะครับ ดูแขนขานะครับ ดูเศียรพระ ดูจมูกนะครับ จมูกโด่งนะครับ องค์นี้จมูกโด่งหน้าตาติดชัดดีเลยนะครับ องค์นี้ สวยนะครับ องค์นี้สวยมีเม็ดไฝที่แก้มด้วยนะครับ องค์นี้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับ ผมเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับผมดูนะครับตามซอกเนี่ยในหลุมก็ยังมีคราบขี้เบ้าไว้เห็นเลยนะครับ แต่องค์นี้ผมเดานะเขาน่าจะล้างมานะครับก่อนถึงผมนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา แต่ผมเดาว่าน่าจะล้างมา นะครับดูเศียรนะครับ เศียรพระกลมสวยเลยนะครับผมองค์นี้ พยายามจะส่องรายละเอียดให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับให้เห็นชัดๆเลยนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมหาพระไม่ได้นะครับ ถ้าได้ผมก็จะรีบเอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ อย่าลืมนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0897690849 นะครับหรือทัก ID Line มาที่ TOON0897690849 นะครับผม ใน EP ที่ 90 นี้นะครับผมใน EP ที่ 90 นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ